สวัสดีครับ วันนี้นำเทคนิคความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้กับเพื่อนๆครับ หัวจุกยางรถไถเดินตามของใครชอบหลุดเข้าไปด้านในขอบกระทะ เรามีวิธีการแก้ไขง่ายๆครับ เป็นการป้องกันให้เราหาแหวนที่มีขนาดรูที่พอดีกับตัวลูกศรนะครับ เราเอาแหวนใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็นำน็อตขันหัวจุกรถมอไซค์มาขันเข้าไปครับเพื่อนเพื่อจะยึดไว้ครับทำแบบนี้ครับไม่มีหลุดแน่นอนครับ หัวจุกเนี่ยไม่มีหลุดแน่นอน บางคน ไม่ค่อยได้ใช้รถนะ พอปล่อยทิ้งไว้นานๆยางมันอ่อนตัว แล้วพอเวลาจะใช้เนี่ยหรือเวลาขี่รถจะไปหาร้านเติมลม กว่าจะไปถึงร้านครับ หัวจุกเนี่ยมันหลุดเข้าไปด้านในนนมันต้องเสียเวลามายุ่งยากนะครับ แกะขอบกระทะออกมาเพื่อที่จะใส่หัวจุกใหม่อีกนะ ถ้าหากเราทำแบบนี้หาแหวนที่มีขนาดพอดีกับหัวจุกแล้วใส่เข้าไป แล้วเอาน็อตเนี่ยขันล็อกตาม แบบนี้คือมันจะช่วยเป็นอย่างมากเลยครับ ถึงแม้ว่ายางจะอ่อน เราขี่รถไปหาร้านเพื่อที่จะเติมลม หัวจุกเนี่ยไม่มียุบเข้าไปด้านในแน่นอนครับ ทำแบบนี้เนี่ยสุดยอดครับเพื่อนๆแก้ไข นะเป็นการป้องกันอย่างง่ายๆฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่นำมาฝากเพื่อนๆหากใครยังนึกถึงวิธีการยังไม่ออกนะฮะก็มาดูคลิปนี้ครับเพื่อนๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ วิธีนี้ผมทำมานานแล้วนะก็ได้ประโยชน์จริงครับ อันนี้พูดจากประสบการณ์โดยตรงเลย ไม่ได้ มั่วซั่วนะฮะคือทำมาไม่รู้คันต่อหลายคันแล้วนะจนนับไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยวิธีนี้สุดยอดครับจบสุดนะสวัสดีครับ